คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดย มิสเตอร์ Potato เจอยากกว่าผีเห็นที่ไหนมีต้องรีบซื้อ สวัสดีครับคุณกัน
สวัสดีครับพี่แจ๊คครับสวัสดีครับ
คุณกันมาว่ากันถึงเรื่องนี้กันแน่นอนครับชื่อโรงพยาบาลสถานที่ตั้งไม่ต้องพูดถึงนะ
ครับผม
ชั้น VIP แสดงว่าเนี่ยขนาด VIP ยังไม่รอดอ่ะ ต้องมาเล่าให้ฟังหน่อยแล้วครับคุณกันครับเกิดอะไรขึ้นกับเรื่องนี้ครับ
<laughs> ครับผม คือเรื่องนี้มันเกิดจากเมื่อประมาณสองปีที่แล้วผมเนี่ยกำหนดคลอดลูกชายคนเล็กก็ไปถึงโรงพยาบาลก็ประมาณช่วงเช้าครับคือโรงพยาบาลก็อยู่ทางฝั่งตะวันออกกรุงเทพนั่นแหละเป็นโรงพยาบาลเอกชนพอไปถึงเนี่ยก็ตามรูปแบบครับก็คือมีการเข้าไปตรวจมีการเข้าห้องคลอดอะไรก็ตามที่การแพทย์เขา
ครับ อืมอืม อืม อืม ครับ
ทำกันต่อไปอะไรอย่างนี้แต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยเข้ามาทำเรื่องเอกสารแล้วก็ในเรื่องของห้องก็คือว่าเขามีห้องสามระดับคือห้องธรรมดา
อืม
อ่าแล้วก็ห้อง VIP แล้วก็เป็น วี วี ไอ พี คือชั้นพิเศษ
อืม
ที่สุดก็คือสุดท้ายก็เลยเลือกเอาแบบพิเศษสุดเลยเขาบอกว่าชั้นที่ทำใหม่กว้างขวางสะอาดอะไรอย่างนี้เพราะว่าต้อง
อืม หมายถึงว่าตัวของคุณกันเลือก
ครับ
วี วี ไอ พีโอ้โห
ครับผม
อ่ะวี
อ่า
วี ไอ พี นะเออเออเออ
ครับผมก็มันเป็นเขาบอกว่าชั้นนี้คือทำใหม่หมดเลย
เออ ครับ
เพราะว่าต้องอยู่ถึงสามวันสองคืนนะฮะก็เลยคิดว่าเออมันน่าจะสะดวกกว่าแล้วเราก็มานั่งเฝ้าได้ด้วยอะไรอย่างนี้ก็เลือกสุดท้ายก็ประมาณสักเที่ยงครับก็ได้ขึ้นไปที่ห้องภรรยาก็เข้าไปในห้องก็มีพยาบาลพยาบาลอะไรมาส่งผมก็เข้าไปสำรวจห้องนะครับคือชั้นเนี่ยพอเข้าไปถึงปุ๊บจะเป็นชั้น
ครับ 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 ครับ
VIP ทั้งชั้นเลยจะมีอยู่ประมาณแค่ยี่สิบห้องห้องใหญ่พอสมควรพอเปิดประตูเข้ามานะครับด้านขวาก็จะเป็นห้องน้ำอ่าซ้ายมือก็จะเป็นที่แขวนเสื้ออะไรต่างๆพอเดินเลยเข้ามาแป๊บหนึ่งนิดหนึ่งเนี่ยทางขวาก็จะเป็นโซฟา
ครับ อืม ครับอืม อ่า
อ่าแล้วก็ถัดไปหน่อยก็จะเป็นเตียงใช่ไหมฮะซ้ายมือก็จะเป็นโต๊ะเป็นทีวีอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นก็ตามสูตรห้องทั่วไป
ครับ อืม
ผมก็เดินสำรวจดูก็ว่าเออห้องนี้มันสวยดีชั้นนี้สวยดีแต่ก็ไปสะดุดตานิดหนึ่งตรงบริเวณขอบขอบที่เหมือนเขามีการทาสีทับเข้าไปแล้วมันบวมออก
เฮ้ย อ่า
แล้วมันเหมือนมันมีคราบเลือดอะ
เฮ้ย
เก่าๆอะติด
ใช้คำว่าคราบเลือดเลยเหรอครับ
ครับผมคือผมก็พอมีประสบการณ์เรื่องนี้อยู่บ้างเรื่องคราบเลือดคราบอะไรพวกนี้แต่ก็ไม่ได้พูดเพราะเดี๋ยวภรรยาผมเป็นคนกลัวผี
อ่า <laughs> ครับครับ โอ้
ไม่พูดแต่ว่าเห็นอยู่ประมาณ สองสาม จุดในห้องแต่ว่ามันค่อนข้างกระจายนะฮะค่อนข้างริมหน้าต่างแล้วก็เยื้องๆหัวนอนแล้วก็ตรงใกล้ๆกับทีวี
อ่า อุ้ย
อ่าก็จะมีอยู่ก็ไม่พูดอะไรก็วันนั้นผมจะต้องเฝ้าภรรยาคนเดียว
ครับ
เพราะว่าช่วงนั้นโควิดเพิ่งจะสาเขาก็เลยให้ให้ให้เฝ้าได้คนเดียวอะไรประมาณนั้นพอถึงเวลากลางคืนเนี่ยพอพยาบาลมาตรวจรอบสุดท้ายก็น่าจะประมาณที่สองทุ่มสามทุ่มอะไรประมาณนั้นผมก็
ครับ อืมอืม
เตรียมให้ภรรยานอน
ครับ
ส่วนผมก็นอนตรงโซฟาที่อยู่ใกล้ๆกัน
อืม ครับ
อ่าก็นอนคือก็ไม่ได้คิดอะไรเลยฮะจิตใจค่อนข้างเปิดกว้างเพราะว่าชั้นมันดูสะอาดมากก็เลยคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรก็ล้มตัวลงแล้วก็เปิดดูทีวีไปสักพักก็ง่วงฮะคือไฟมันจะมีสองดวงครับดวงแรกเนี่ยจะอยู่บริเวณตรงห้องตรงตรงที่ขั้นกับตรงเตียงนอนของภรรยาพอดี
ครับ อืม ครับ
ส่วนอีกดวงนึงจะอยู่หน้าห้องน้ำผมก็ปิดไฟทั้งสองดวงแต่ว่ามันจะมีแสงไฟจากช่องหน้าต่างทางเดินเข้ามานิดหน่อย
อืมอืมอืม
ให้เราพอเห็นก็ประมาณสักห้าทุ่มกว่าๆผมก็รู้สึกง่วงแล้วก็ปิดภรรยาหลับเรียบร้อยแล้ว
อืม
ผมก็ปิดทีวีแล้วก็นอนนอนไปได้ประมาณไม่รู้ประมาณเท่าไหร่แต่ว่าสักพักนึงรู้สึกว่าผมจะยังไม่หลับดีนะฮะก็
อืม อืม
มันรู้สึกเหมือนคนครั่นเนื้อครั่นตัวและเหงื่อมันออกอะฮะ
อืม
ก็คือว่าก็ยังพอขยับตัวได้นะฮะยังไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องผีหรือเรื่องอะไร
ครับ
แต่ว่ารู้สึกว่าครั่นเนื้อครั่นเนื้อครั่นตัวจังว่าแบบ
อืมอืม
แอร์ก็เย็นทำไมมันเหงื่อออกก็เลยลืมตามาดูว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรแต่พอลืมตามาเนี่ยปลายเท้าผมอะที่ผมมองเนี่ยคือมันมีเป็นเงาคนที่มันดำแล้วมันชัดมากแต่ว่ามันเหมือนกับ
อืม อือ ๆ อือ ๆ
คนที่ใส่ฮิญาบเหมือนมุสลิมอะฮะเป็นเงาดำๆยืนอยู่ปลายเท้า
เออ เออ
โผล่หน้ามาประมาณเกินครึ่งหนึ่งอะอีกครึ่งหนึ่งเขาไปซ่อนอยู่ตรงกำแพงที่อยู่ตรงห้องน้ำก็ผมก็ตกใจก็เฮ้ยแต่คือก็ยังไม่ได้ลุกไปนะคือยืนนิ่งๆอย่างนั้นเลยก็ตกใจก็ยังทำอะไรไม่ถูกมัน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 เร็วมากฮะแล้วเหมือนกับจิตเราว่างๆเราไม่ได้คิดอะไรก็เลยหันไปมองทางภรรยาว่า
ครับ ครับ อืม อืม เออ เออ
เออภรรยาตื่นไหมหรือหรือจะเห็นไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่พอหันไปเนี่ยคือเห็นผู้ชายคนหนึ่งอ่ะคลานอยู่ใต้เตียงภรรยาเป็นลักษณะคือผู้ชายที่ท้วมๆไม่ใส่เสื้อและเป็นกางเกงยีนแบบสามส่วนนะฮะเก่าๆแต่ผู้ชายคนนี้ตัวเหลืองมากตัวเหลืองแบบเหมือนคนป่วยมากๆอ่ะ
ครับ อืม อืม
แล้วก็แบบคลานแบบสี่ขาแล้วก็พยายามจะยึกยักยึกยักเหมือนจะพุ่งมาทางผมอะยึกยักยึกยักอยู่ใต้เตียงและทางนั้นก็ผ่านมาทางปลายเท้าก็ยังยืนอยู่เป็นเงาดำๆตอนนั้นคือคิดในใจคือซ้ายก็เจอขวาก็เจอทำไง
อืม อืม อืม
คิดในใจแกบอกก็หลับตาแต่ผมผมเป็นคนไม่ค่อยสวดมนต์นะฮะก็เลย
อืมครับ
ไม่ค่อยได้มีอะไรเท่าไหร่แต่ว่าในใจก็ค่อนข้างแบบบ่นนะกึ่งบ่นกึ่งด่ากึ่งสบถในใจว่าเอ้ยทำไมต้องเป็นเราด้วยวะก็ไม่ได้ไปทำอะไรให้อะไรประมาณนี้ก็อย่างนี้สักพักอย่างเงี้ยหลับตาทนไปเรื่อยจนมันหลับไปเอง
อืม อืม อืม
เช้ามาก็ตื่นเพราะว่าพยาบาลเขาเข้ามาช่วงเช้ามืดอะไรประมาณก็ไม่ได้บอกภรรยาเพราะว่าต้องอยู่อีกหนึ่งคืน
อืมอืม อืม ครับ
ผมก็ทำรถเสร็จแล้ววันนั้นต้องออกไปทำงานผมก็ออกไปทำงานครับก็ปกติ
เออ
แล้วช่วงนั้นแหละพอก็โทรถามภรรยาเรื่อยๆนะว่าเออเธอเป็นยังไงบ้าง
อืม ครับ
ภรรยาก็บอกว่าก็ไม่มีอะไรก็ถามเมื่อคืนนอนหลับสบายไหม
อืม
บอกก็สบายดีนะโอเคก็ไม่มีอะไรเพราะผมทำงานเสร็จก็กลับมาเพื่อที่จะมาเฝ้าต่อแต่มันเครียดแต่พี่แจ็คว่าเราต้องอยู่อีกคืนนึงแล้วเมื่อคืนเราเจอหนักมากเนี่ยมันจะนอนยังไงบอกใครก็ไม่ได้ <laughs> เดี๋ยว ยิ่งบอกภรรยาแล้วเตลิดแน่ผมก็เลยกะไม่นอนก็เลยพวกซื้อพวกกาแฟซื้อ
ครับ
เอ็ม ร้อยทุกอย่าง ตุนเท่าที่จะตุนได้เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยผมจะหยุดงานก็เลยกะว่าเดี๋ยวกลับไปนอนที่บ้านก็ได้เพราะว่าพรุ่งนี้ก็ออกจากโรงพยาบาลแล้วก็เตรียมของเตรียมอะไรไปไปถึงปุ๊บก็เวลาเดิมครับพยาบาลตรวจเสร็จก็ประมาณสองทุ่มกว่า
อืม ครับ อืม อืม ๆ
ก็ ภรรยาก็ดูหนังอะไรสักพักก็เข้านอนผมก็ส่งก็เข้านอนเสร็จแต่วันเนี้ยผมขอภรรยาบอกว่าขอเปิดไฟตรงหน้าห้องน้ำไว้ได้ไหม
ครับ
อ่าเพราะผมก็ไม่ได้บอกเขาไปนะแต่ว่าพอเขาบอกเขาต้องกลัวนะผมว่าเพราะว่าบางทีผมจะกินอะไรหรืออะไรเงี้ยจะได้เอาไปทิ้งวันนี้มีฟุตบอลด้วยว่าจะดูสักหน่อยอะไรอย่างนี้
อืม อืม ๆ
อ่าภรรยาเขาก็ภรรยาเขาก็ไม่ว่าอะไรอ่ะผมก็นั่งก็กินไป
ครับ
ถึงประมาณสักตีหนึ่งพี่แจ็คมันไม่ไหวร่างกายเพราะว่าผมทำงานมาทั้งวันก็ใช้วิธีอ่ะเก็บของเสร็จก็เตรียมจะนอนแต่ว่าเอาโทรศัพท์เอาสาย
อืม
small talk นะเสียบกับโทรศัพท์
ครับ
แล้วก็ใส่หูฟังเปิดเพลงแต่ไฟหน้าห้องประตูห้องน้ำผมก็เปิดไว้นะเปิดไว้เหมือนเดิมก็ล้มตัวลงนอนก็พอหลับฮะรู้สึกว่าโอเคไม่มีสักพักหลับหลับไปได้สักพักฟังเพลงไปด้วยก็หลับไปเลยแล้วก็มาสะดุ้งตื่นมันได้ยินเสียงแบบ
อืม อืม ครับ
เสียงอย่างเงี้ยฮะ
เฮ้ย
คือผมก็คิดว่ามันเป็นเสียงหูฟังเพราะว่าจับแล้วอ๋อห
เออ เสียงซ่า
ูฟังข้างขวามันหลุดอ่าฮะคิดว่าเป็นเสียงซ่าครับพี่ก็พยายามเอามือคำคำอ่ะมือขวาคำไม่เจอ
เออ ๆ ครับครับ
ก็เอามือซ้ายมาคำ
อืม
แล้วพอมือซ้ายมาคำทางไหล่ขวาผมก็เอียงหน้ามาทางขวาภาพที่เห็นคือมีผู้หญิงคนหนึ่งใส่ฮิญาบ
อืม
หน้าขาวทั้งหน้าแล้วคือเบ้าตาเขาลึกมากตาโตมาก
อืมอืม ๆ
และเอาคางมาเกยที่หัวไหล่ผมอะฮะ
อุ๊ย ครับ
แล้วมือขวาเนี่ยเขาจับแขนขวาผมกดเอาไว้
ครับ
แล้วก็ทำเสียงเงี้ยพี่แจ็คเอาน้ำลายพ่นออกมาจากฟัน
อุ๊ย
อย่างเงี้ย
ขนลุกเลยดูสิ
คือช่วงเวลามันเร็วมากแล้วแบบผมตกใจมากคือมันใกล้มากแล้วคือไอ้เศษน้ำลายมันกระเด็นเข้ามาแล้วคือฟันเขาเหมือนกับเหมือนเหมือนเหมือนปกบุหรี่อะไรประมาณนั้นนะฮะ
เออ ๆ เออ ครับ ครับ
แล้วคือแบบ
เฮ้ย
เนี่ยผมก็คือตอนนั้นแบบมันเร็วก็ตัดใจตัดสินใจแบบยกตัวเองขึ้นแล้วก็ยกแบบลุกขึ้นมายืนเนี่ยฮะทีเดียวเลยบึ๊บเสียงค่อนข้างดังนิดนึงว่าผมมีสบถด้วย
ครับ อืม อืม
ภรรยาก็ตื่นหันมา
ครับ ครับ
เธอเป็นอะไร
เออ
เปล่าฝันร้าย
เออ
อ่าแล้วผมก็ไม่นอนเลยเพราะว่าดูนาฬิกามันตีสองก็ไม่นอนนอนไม่ได้
ครับ ครับ
แต่มันก็ออกไปไหนไม่ได้ไงผมก็เลยก็นั่งอยู่ตรงนั้นแหละเปิดทีวีบอกขอภรรยาบอกเปิดทีวีนะฟุตบอลมาตีสามก็เปิดจนก็ไม่มีอะไรจนประมาณตีห้าครับตีห้าผมก็ลงมาซื้อกาแฟข้างล่างพยาบาลมาตรวจและเช้า
อื ม ๆๆ อืม อืม
ก็มีแม่บ้านเข้ามาเขาจะทำความสะอาดทุกวันอะไรเงี้ยอ่ะ
อืม ๆ
ภรรยาก็เตรียมและผมก็เตรียมนู่นเตรียมนี่แหละ
อืม
ก็ถามก็เลยลองถามป้าแม่บ้านละป้าครับ
ครับ
ชั้นนี้เนี่ยมีคนเยอะไหม
ครับ
เขาก็บอกว่ามีสองห้องค่ะ
อืม
ก็มีห้องคุณก็คือห้องผมแล้วก็มีห้องข้างๆอ่าที่ติดกันนี่แหละ
อืม
แต่ว่าห้องข้างๆอ่ะเขารีบลงไปตั้งแต่เช้าและไม่รู้รีบไปไหน
ครับ
อ่าผมก็โอเคก็ไม่ได้ติดใจอะไรแล้วคราวนี้ผมก็ต้องลงมาทำเอกสารข้างล่างเพื่อที่จะชำระเงินอะไรก็ลงมาครับก็มาถึงชั้นที่จะจ่ายเงินเองก็ต่อคิวกันอยู่ก็มีผู้ชายคนนึงอยู่ข้างหน้า
อืม อืม อืม
ก็ทักทายกันประมาณปกติว่าเอ้ยลูกชายหรือลูกสาวครับพี่อะไรประมาณนี้ก็ลูกชายครับอะไรก็ไม่ว่าสักพักเขาก็ถามผมว่าเอ่อพี่พักอยู่ชั้นไหนผมก็บอกอ๋อชั้นนี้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 
<clears throat> ครับ ครับ อา ครับ
เขาก็ทำตาโตแล้วเขาก็ดึงแขนผมออกมา
เออ
พี่เมื่อคืนพี่เจออะไรปะ
อุ๊ย อุ๊ย
ผมก็ผมก็หันมองซ้ายมาขวาดูว่าไม่มีใครแน่ๆแล้วก็บอกว่าเจอผมเจอสองคืนเลย
ครับ ไม่กั๊กกันแล้ว
แต่
เจอ ผมบอกเจอ
ไม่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 ใช่ฮะเพราะว่ามีแค่สองห้องอะไรประมาณที่เขาบอก
เออๆเออ เออ
แล้วผมยังไม่ทันจะบอกว่าผมเจออะไรนะเขาสวนมาเลยว่าผู้หญิงใส่ฮิญาบเล่นน้ำลายใช่ไหม้
เออ โอ ย โคตรน่ากลัวเลย
ตอนนั้นคือเนี่ยตอนที่ผมเล่าผมก็ยังขนลุกอยู่คือแบบ
ครับครับ
บอกใช่ครับแล้วเขาบอกโอ้ผมไม่ไหวผมเลยต้องพาภรรยาออกมาก่อนตั้งแต่เช้าเลยผมเจอไม่ไหวบอกผมก็เจอแบบนั้นเหมือนกันอ่าก็สุดท้ายก็คุยเรื่องนี้กันสักพักหนึ่งก็ก็คิดในใจว่าคงไม่มาแล้วคงไม่มาตรงนี้แล้วอะไรก็เสร็จแล้วก็กลับบ้านครับอ่าพอกลับบ้านไปก็ไปเล่าเรื่องนี้ให้ภรรยาฟังเลยกลับถึงบ้านแล้วก็เล่าเลยว่า
ครับ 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 ครับครับ อา อา
เจอแบบนี้แบบนี้แบบนี้มาภรรยาก็บอกว่าเออแต่ว่าวันที่สองคืนที่สองเนี่ย
ครับ
ฉันก็ได้ยินเสียงแบบ อย่างนี้นะ
โอ๊ย
แต่ฉันคิดว่าเป็นสายน้ำเกลือที่มันหมดอ่ะผมก็เลยบอกว่าเธอน้ำเกลือเขาถอดให้เธอตั้งแต่คืนแรกแล้ว
เออ
คืนที่สองวันที่สองเธอยังเดินไปเข้าห้องน้ำอุ้มลูกเองได้เลยไม่มีน้ำเกลือ
ครับ
และที่เธอได้ยินใกล้ๆหูเธอเนี่ยเสียงอะไร
ครับ
มันเป็นเสียงเดียวกับที่ผมได้ยิน
โอ้โฮ
คิดว่าคิดว่าภรรยาก็คงจะเจอเหมือนกันนะฮะแต่ว่า
เออ เออแต่ได้ยินแค่เสียง
ใช่ฮะไม่ไม่ไม่ได้เจอแบบเต็มๆแบบผมอะไรอย่างนี้
เออ ๆ โอ้ถ้าเขาเจอเต็ม ๆ นี่จะยังไงอะ
ก็คงต้อง
โอ้โฮ
ก็คงต้องย้ายกันวันนั้นนะฮะให้คิดเหมือนกัน
เอ อๆๆ ครับ
แล้วคราวนี้เนี่ยพอมันนิดหนึ่งผมติดใจผมติดใจว่าเฮ้ยโรงพยาบาลที่เอกชนนะ
ครับ
แล้วก็ก็เสียเงินไปใช่ไม่ใช่น้อยเลยนะทำไมยังมีแบบนี้อะไรเงี้ย
ครับ
ก็เลยพอดีมีเพื่อนเป็นคุณหมอก็เลยถามว่าเฮ้ยไอโรงพยาบาลเนี่ยรู้จักใครที่นี่ไหม
ครับ
ลองถามให้หน่อยที่มันเป็นยังไง
ครับ
มันบอกเพื่อนก็ย้อนกลับมาว่าโอ้ไม่ต้องไปถามใครหรอกถามมันนี่แหละ
อา เฮ้ยครับ
มันเคย <laughs> มันเคยไปรับเป็นเหมือนกับเป็นหมอแบบพาร์ทไทม์ที่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> ครับครับ
มันบอกว่าชั้นเนี้ยสมัยก่อนนะตอนโควิดที่เดลต้าดังๆออกมาแรงๆคนตายเยอะๆ
เออเออ เออ
ชั้นนี้คือชั้นเอาไว้สำหรับคนที่ใกล้จะตายแบบเด็ดขาดแล้วอะ
โอ้
คนที่สาหัสสุดๆคือทั้งชั้นนี่เลย
ครับ
อืมบอกอ๋อชั้นนี้แล้วที่เขา renovate บอกใช่เขาก็ renovate ใหม่ไงอ่าพอโควิดมันซาแล้วไม่มีการนี่แล้วเขาก็ renovate ใหม่ทำเป็นชั้น
อ๋อ อืม
วี วี ไอ พี
ครับ
ที่ผมเข้าไปจองแล้วแหละอ่า
อ๋อเคยเอาไว้เป็นเคสคือคนที่ติดเดลต้าหนักๆเดลต้าช่วงนั้นนี่คือหนักสุดแล้วจำได้แล้วเดลต้าเข้ามาเรายังไม่มีวัคซีนโอ้โห
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ นั่นก็เลยเป็นที่มาของเรื่องชั้น VIP นี่แหละฮะ
เฮ้ยตอนฟังดูบางท่านอาจจะขำนะที่บอกว่าเป็นผู้หญิงมาเล่นน้ำลายแต่ผมว่าพอเป็นคนมาคุยกันน่ะแล้วตอนแล้วเรามาฟังอ่ะนึกภาพมันไม่ขำนะ
ครับ มันไม่ขำอะมันไม่ขำจริงๆมันเป็นผู้หญิงหน้าซีดๆขาวมากๆแล้วคือเบ้าตาเขาแล้วมันห่างแค่ประมาณสองนิ้วอะฮะหน้าตาห่างกันมันสองนิ้วและไอ้เศษน้ำลายที่เขาพ่นออ้กมามันแปะเปาะแปะที่หน้าอะไรเงี้ยตอนนั้นแบบ
มันไม่ขำ เออ เออ ครับ เอ ย เอ้ย
แล้วมันเป็นช่วงที่จิตว่างๆอะฮะแล้วเราไม่คิดอะไรแล้วหันมาแล้วมันโบ๊ะพอดีอย่างเงี้ย ตอนนั้นแบบ
ครับ
ตกใจมากก็เลยโทรมาเล่าในรายการนี่แหละ
เออ ลำพังถ้าสมมุติว่าเราเจอเองอะไรเองเราอาจจะคิดไปได้ว่าอ๋อ ฝันคิดไปเองถูกไหม
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แต่พอมีเพื่อนร่วมห้องเพื่อนร่วมชะตากรรมมาทักทายกันบอกพี่พี่เจออะไรบ้างปะชั้นเนี้ย
ครับ ครับ
พี่เจออย่างนี้ใช่ไหมผู้หญิงใส่ชุดฮิญาบ
ครับ ครับ
เล่นน้ำลายใช่ไหมโอ้อันนี้ช็อกเลยนะ
ครับ ครับคือมันตรงกันคือผมตกใจ้มากเลยคือแล้วหน้า
โอ น่ากลัวเลยครับ
หน้าตาเขาดูแบบจริงจังและแบบซีดมากตอนที่เขาพูดดูเขากลัวมากอะไรเงี้ยผมก็เออแสดงว่าไม่ได้ฝันแล้วแหละแล้วที่ภรรยาได้ยินด้วยก็คิดว่ามันใช่แล้วแหละตรงกันข้อมูลครับ
ครับ อืม อืม อืมอืมเดี๋ยวต้องบอก
เรื่องก็เท่านี้ครับพี่
ชาวแก๊งบางท่านว่าหลายท่านอาจจะไม่รู้จักเอ๊ะอะไรคือชุดฮิญาบชุดฮิญาบคือชุดที่ผู้หญิงชาวมุสลิมเขาใส่กัน
ครับเป็นผ้าคลุม
อ่าผ้าคลุมผ้าคลุมฮิญาบ
ครับผม
โอ้โห อ๋อโอเคพอได้ความกระจ่างจากคุณหมอท่านนี้อ๋อแต่ก่อนเนี่ยเคยเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มาก่อนจบเลย
ครับ ครับครับไม่สงสัยเลยฮะ
แล้วพอ โควิดมันผ่านไปปุ๊บเขาก็รีโนเวทใหม่กลายเป็น วี วี ไอ พี
ใช่ครับทุกวันนี้โรงพยาบาลนี้ก็ยังเปิดใช้อยู่นะฮะชั้นนี้ก็ยังเปิด
ที่เราไม่ได้ ที่เราไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าคำว่า วี วี ไอ พี มันค้ำอยู่ไงถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
มันต้องไม่มีอะไรแน่
ครับก็คิดคิดไว้อย่างนั้นเหมือนกันว่าโอ้ชั้นหนึ่งมีแค่ไม่ถึงยี่สิบห้องแล้วคนอยู่น้อย
ๆครับ ครับ
สะดวกสบายเอ่อ facility ต่างๆมันครบ
อืม อืมอืม
ถ้วนอะไรเงี้ยก็คิดคิดถึงความสะดวกตรงนี้เท่านั้นเองฮะ
ครับ เพราะฉะนั้น
<laughs> ก็ไม่คิดว่าจะเจอครับผม
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับฟังไว้เลยนะว่าคนเราจะเจอไม่ว่าอยู่ระดับไหนก็เจอถ้าคนจะเจอถูกไหมฮะ
<laughs> ใช่ครับ
อ่ะมียี่สิบห้องมันอาจจะเป็นห้องของคุณกันกับห้องพี่คนนั้นก็ได้ที่เจอห้องอื่นๆอาจจะไม่เจอก็ได้หรือ
ครับ
ถ้าเขาเจอเออก็อาจจะไม่ได้คุยกันก็ได้
ครับใช่ครับ
เอออุ้ยน่ากลัวน่ากลัวเรื่องนี้คุณกัน
ครับผม
ขอบคุณมากๆครับที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกัน
ครับผม ครับ ครับยินดีครับพี่
ขอบพระคุณนะครับ
ครับพี่แจ๊คครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ สนับสนุนโดย มิสเตอร์ Potato เจอยากกว่าผีเห็นที่ไหนมีต้องรีบซื้อ